เรานั่งรอหมอ อยู่
คือหนูก็คิดอยู่ว่าจะเป็นป้าหมอหรือว่าพี่หมอหรือ
อ๋อ ข้างหน้าเดี๋ยวนัดข้างหน้าอีกอาทิตย์หนึ่ง
หมอก็จะมาถอนฟันนะคะ
<laughs> เป็นอะไรถึงมาถอนฟัน ฟันเป็นอะไร
อักเสบ
ฟันเป็นฟันคุดใช่ไหม มันอักเสบหน้าบวมเลยไหนดูสิ มันฉี่เลย
ก็ต้องรอ อืม ไปแบบ
ตื่นเต้นเหรอ ทำไมตื่นเต้น
ไม่เคยมานานมาก
ไม่เคยมาโรงพยาบาลนานมากเลยเหรอ
จริง
ทำไมเพราะมันไม่ค่อยป่วยใช่ไหม
แต่ตอนเนี้ยไม่ได้ป่วยแต่ตอนเนี้ยปวดฟัน
ตอนนี้ไม่ป่วย แต่ว่าปวดฟันแล้วเราก็ไม่ได้หาหมอมาหลายเดือนมากใช่ไหม
ก็แบบเพิ่งมา
จริงๆซี่นี้มันต้องถอนรู้ป่ะใช่ป่ะลูก
ถอนสิ
ว่าหมอก็นัดใช่ไหมว่าต้องถอนตั้งแต่แรกเนาะ แต่ว่า
แต่หนูไม่อยากเอา
มันเป็นโควิดก่อนไง เราก็เลยไม่ได้ถอนนานเลย
แต่ว่าตอนนี้แล้วก็ต้องมาแล้วว่าเดี๋ยวมันจะปวด
เพราะตอนนี้มันบวมแล้วมันอักเสบหน้าบวมฉึง
บวม ตื่นเต้นอะ
ตอนนี้บรรยากาศที่ทันตกรรมไม่ค่อยมีคน เงียบมากๆ ไม่มีเด็กแล้วก็ไม่ค่อยมีคนที่นี่เงียบมาก ที่นี่โรงพยาบาลพญาไทหนึ่ง เงียบมาก ไม่มีคนดี ไม่มีโควิด <laughs> ง่วงซะแล้ว
แต่ถ้าทำเสร็จมันจะเป็นยังไง
อะไรนะ
ถ้าทำเสร็จอ่ะมันจะเป็นยังไงมันจะไม่บวมใช่ไหม
ทำเสร็จมันก็จะ มันก็จะไม่บวมอักเสบไง แต่ว่า
งั้นให้ท่านผู้ชมดูด้วย
ได้
ไม่ตอนที่เสร็จแล้ว
ให้เพื่อนๆเหรอ <laughs> ให้เพื่อนๆมาดูเหรอ
อืมไม่ใช่ให้แบบตอนทำเสร็จแล้วก็มาถ่ายแล้วก็ให้ดู
โอเค ตอนนี้เรานั่งรอหมอ อยู่
คือหนูก็คิดอยู่ว่าจะเป็นป้าหมอหรือว่าพี่หมอหรือว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิง
ไม่รู้เหมือนกันเลยเนี่ย เรายัง
ถ้าจะเป็นผู้หญิงเป็นพี่หมอ
เราไม่ได้มาที่ ที่นี่นานมาก ก็เลยไม่รู้หมอคนไหน
ใช่ก็เพราะว่ามันโควิด
ใช่ เพราะว่าเป็นโควิด นี่ไง มาแล้วป่ะ <laughs> โอ้ ค่ะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ เก่งจะตาย สวัสดีค่ะคุณหมอก่อน สวัสดีค่ะ โอเค สรุปวันนี้ไม่ได้ถอนนะคะ <laughs> คุณหมอบอกว่ายังถอนไม่ได้ เพราะว่ามันอักเสบ
ข้างหน้านะลูกใช่ มันอักเสบเยอะเดี๋ยวทานยาก่อน
อืม ข้างหน้า เดี๋ยวนัดข้างหน้าอีกอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้คุณหมอทำอะไร ทำลูกโป่งให้เหรอ
คุณหมอต่อลูกโป่งค่ะ
โอ้ แล้วบอกเพื่อนๆนะเพื่อนๆที่กลัวถอนฟันน่ะมาที่โรงพยาบาลอะไรนะพญาไทหนึ่งได้ใช่ปะคุณหมอใจดีใช่ไหมอ่าคุณหมอใจดีนะ
นี่ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะดีค่ะได้ค่ะไป โอเคไปดู อะไรนะ โอเคค่ะ มานั่งนี้ก็ได้ลูกมานี่มา โอเคเรียบร้อยแต่ว่า
กดสับตะไคร้กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสามเกอร์แฟมิลี่ค่ะ
วันนี้ไม่ได้ถอน เพราะว่า มัน มันบวมใช่ไหม